Yeah.
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
'Cause I'm a lover,
Yeah.
car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah. Yo, all I need is my รถคู่ใจ and my bike ขับขี่ Yeah, you can ride with me. ดูรถสวยสวยๆผ่านในจอทีวี คุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนภัย ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ความรู้ความรักที่เขามีที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์และถ่ายทอด
อ้าวคุณผู้ชมครับมาพบกันในช่วงนี้นะฮะกับช่วง Innovation ครับแน่นอนว่าทอมยังอยู่ภายในงาน Motor Expo ครั้งที่ สามสิบสอง นะครับผมและที่สำคัญครับตอนนี้ทอมพาคุณผู้ชมนี่นะฮะมาอยู่ที่บูธของ Yamaha ครับภายในงานนี้นะฮะทาง Yamaha นะฮะได้จัดรถจักรยานยนต์นะฮะรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวภายในงานนี้มาให้พวกเราได้สัมผัสกันด้วย ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ในสไตล์ Naked นั่นเองนะครับแต่ว่าจะถูกใจคุณผู้ชมบ้างหรือเปล่านั้นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวคงต้องติดตามชมกันห้ามพลาดเด็ดขาดเลยทีเดียวครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเราไปชมภาพบรรยากาศโดยรวมภายในบูธจากทาง Yamaha กันก่อนดีกว่าครับ พี่ประพันธ์ครับในปีนี้บูธของ Yamaha เองมีมีคอนเซปต์ยังไงบ้างฮะสำหรับงาน Motor Expo ในครั้งนี้
ครับคอนเซปต์ของปีนี้นะครับเราใช้คำว่า
ครับ
The Biker Community ปีนี้เรามีรถหลากหลาย
ครับ
นะหลากสไตล์ เป็นแบบ Racing จะเป็นแบบ
ครับ
Street จะเป็นแบบ Adventure มันครบเครื่องนะฮะทุกคนที่เป็น
อืม
Big Bike ด้วยกัน หรือว่า Biker เนี่ยสามารถที่จะมารวมอยู่ในบูธของ
ฮะ มาจอยกันได้หมดเลย
Yamaha ได้เต็มที่นะครับ
อืม และอย่างนั้นนี่ในปีนี้ Yamaha เองมีอะไรถือว่าเป็นไฮไลท์เลยไหมฮะ ของบูธที่ใครที่มางาน Motor Expo ต้องมาชมหรือว่ามาสัมผัสในบูธนี้เลย
ตรงนี้ครับที่เรายืนอยู่นะฮะ
คราวนี้เลย
<laughs> ก็คือ M slash นะ
M slash
ซึ่งจริงๆ ตัวนี้เป็นคอนเซปต์นะฮะ ตัวจริงๆ เนี่ยมันก็จะมี สี่ สีด้วยกัน ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราพัฒนาทุกอย่างเนี่ยในประเทศไทย
อ๋อ
โดยคนไทยร่วมกับ engineer ของญี่ปุ่น เราก็ผลิตในประเทศไทย
ครับ
นะแล้วก็เปิดตัวครั้งแรกในโลกในประเทศไทยที่นี่ในงาน
ที่นี่เลย
Motor Expo นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราภูมิใจมากเพราะว่ามันเป็นรถ
ว้าว ครับ
Street Bike นะฮะที่เป็น
ครับ
Naked แบบ เอ็ม ที Series แต่มีฟีเจอร์ฟังก์ชันที่พัฒนาแบบสุดๆ จริงๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้โดยรวมด้วยราคาที่เปิดตัวไปเนี่ยถือว่าคุ้มค่าที่สุดนะฮะดีไซน์ใหม่นะฮะมีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างล้ำ
ครับ ครับ ครับ
นะแต่ราคาย่อมเยาอะไรเงี้ยครับครับ
อืม
แรงบันดาลใจในการพัฒนา M Slash นะครับมาจากลักษณะดีไซน์ของ เอ็ม ที ดี เอ็น เอ นะครับผมช่วงล่างนะครับที่มีความแข็งแกร่งบึกบึนนะครับเราก็เลยใช้เรื่องของล้อยางหน้าที่กว้าง หรือโช้คหัวกลับนะครับรวมทั้ง rear arm อลูมิเนียมนะครับผมช่วงบนนะครับเราก็แสดงถึงความคล่องตัวนะครับกระทัดรัดคล่องตัว รวมกันทั้งหมดเนี่ยมันแสดงถึง character หรือ ดี เอ็น เอ ของ เอ็ม ที Series ครับผม
M Slash เนี่ยเป็นโมเดลที่ถูกออกแบบมาโดยใช้สรีระของคนไทย แล้วก็มีการปรับตำแหน่งท่าขับขี่ให้เหมาะกับสภาพการจราจรในเมืองไทย คือสามารถที่จะซิกแซกซอกแซกอะไรได้อย่างคล่องตัวเป็นไปตามความรู้สึกของคนขี่ครับ
อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะทราบนั่นก็คือว่าแน่นอนเราได้ข่าวในเรื่องของภาพยนตร์โฆษณา
ครับ
ที่กำลังจะให้ได้ชมกันเนี่ยนะฮะ มีไฮไลท์อะไรบ้างพอจะเกริ่นหน่อยได้ไหมฮะสำหรับแฟนๆของทาง Yamaha ที่จะติดตามในส่วนของทางภาพยนตร์โฆษณา
จริงๆ ประมาณที่ที่แล้วเราออก teaser ไป
ครับ
นะเล็กน้อยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรากำลังจะถ่ายทำกัน คนที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์เราเนี่ยก็คือ
ครับ
Bradley Smith กับมี Paul Espargaro นะฮะซึ่งเป็นนักแข่งนะ
ครับ
MotoGP ระดับโลกนะครับสองท่านนี้ภายในสัก
ครับ ครับ ด้วย
สองสาม อาทิตย์ก็น่าจะเห็นหนังโฆษณา
ยังไงต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะที่มาให้ข้อมูลกัน และผมเชื่อเลยว่าผู้ที่ชื่นชอบความเป็นมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะยิ่งแฟนๆ biker ทุกคนกับ Yamaha น่าจะ
ขอเชิญที่ Biker Community
Biker Community อย่าลืมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ยังไงต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมาก